ว้าว ผมมาเบิ่งเพื่อนเดินเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะเด้อ มาให้กำลังใจค่ะ เก็บกากเขาค่ะ เก็บกากเขาค่ะ เก็บกากข้าว กินหยังอะลูก กินอะไร ลูกชิ้น
นะ
ไอ้บ่กิน ไม่กินแล้ว สิฆ่ากันกับหมูโม่ตินิว ฮะ สิฆ่าแต่คนของมึงเป็นอีหยัง
ไม่ได้ฆ่า
ฮะ บ่ได้ฆ่า มันเว้าอิหยังผิดใจกัน แต่ผู้ใดก็มีแต่สิฆ่าเขา แต่มันเป็นนักเลงหยังตลอดตินิว เป็นว่าแค่บอกกันนั่นคือกัน แค่บอกสีคือกัน มีแต่สิฆ่าเขาแหม
มันกวนตีนเรา มันกวนทุกคน ทุกคนเลยอย่างนั้น
เจ้าของเป็นเจ้าบ้าน จะกลับไปให้เขา เจ้าของเป็นเจ้าบ้านลูก จะไปฆ่าตีแขกไหม แขกนั่นเขาเป็นแขกเด้ เขาเป็นแขก เขาก็อาศัยเจ้าของนี่ จะไปหาให้เขาแหม เจ้าบ้านเนี่ยเป็นคนดีซั่นตั๊ว ต้อนรับแขก
โอ้ย
อย่าไปตีเขาเด้อบัด ผู้ย้ำว่าฆ่ากันว่าซั่นว่า จะไปตีกันแหม เขามาบ้านเจ้าของ จะไปฆ่าเขา เจ้าของบ้านสิไปให้เขาจั่งใด เขามาเรียนนำแม่เจ้าของ แม่เจ้าของเป็นครูสอนเขา ไปว่ากันตีกันเด้อบัด เป็นคนอ่อนโยนแต่ตัวเจ้าของบ้าน สิไปหาฆ่าผู้นั้นฆ่าผู้นี้ ผู้ใดสิอยากมา
ไม่เลยแต่ก็อยากรู้ว่าจะของคนเดียวแล้วล่ะ
อยู่คนเดียวจั่งใด มาเรียน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสองคนชมนะคะ
วันนี้
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อย่าบอกแต่ใจ ให้บอกเพื่อนฝูง
มันฟังว่าล่ะเอาเลยล่ะ
บอกแต่ใจเจ้าของหลาย แม่เจ้าของเป็นครู
นอนก็บอกว่า เลือก บอกนะ ที่จริงการบ้านทั้งเสร็จเนี่ย
แบบภาษาเด็กน้อยนั่นล่ะ
ไหนก่อนนะ ไม่ฟังนะ
ว่าก็อย่าปาก แม่ปากเอง แม่มึงปากเอง
แม่ก็ว่าปากคือเก่า
โอ้ปวดขาพี่น้องเลย โอ้ปวดขาค่ะปวดขา สำหรับคลิปนี้ยายปากับสิซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อเจ็บแล้วๆกากๆค่ะ คลิปหน้าไล่หน้าค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเพื่อนๆมื้ออื่นเช้าเนาะค่ะจ้ามื้อเช้ามื้ออื่นเช้าตี 5เนาะค่ะจ้ามาพ้อกันหนึ่งข้าวเด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไล่นี้ยายปาก็สิขอลาไปก่อน ส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านนะคะทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้คำผายมักมวนเนาะค่ะนะจ๊ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อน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 น้องๆอายๆพี่ๆทุกๆคนเนาะค่ะเนาะเพื่อนเพื่อนทุกๆช่องนั่นแหละค่ะที่เข้ามาให้กำลังใจคำผายมักมวนคำผายก็สิขอลาลงส่ำนี้เด้อค่ะ ไล่หน้ามื้ออื่นเช้าตี 5มาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับไลฟ์นี้สวัสดีค่ะ